นะครับ อันนี้เป็นทริปสองนะครับตลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมคงไม่ให้เห็นหน้าคนอื่นนะครับ คงจะให้เห็นหน้าพระเอกของเราคนเดียวนะครับ
มันยากมันยากครับ
มันอยากนะฮะ วันนี้จริงๆต้องกลับหอนะฮะ หอพักบ้านมันไฟดับนะฮะ
บอกเลยพวกเราต้อง
นี่เจครับกำลังกินเนื้อครับ อย่างนุ่มฟันนะครับ ความเหลื่อมล้ำทางสังคมเกิดขึ้นแล้วครับ
เรา
นี่นะครับ
มาช้าได้เยอะ
ชามเดียวของมันเท่ากับสองชามของเรานะครับ ไม่รู้ราคาจะเท่าไหร่สงสัยจะ120นะฮะอ๋อดูหน้าหัวโล้นก่อน โอ้โห ประจำชิด นี่ครับ คุณมิวไม่เคยพลาดครับสักทริปครับ สวยแล้วแล้วจะมีจานที่สองต่อไปครับ ส่วนผมครับ โอ้ไม่มี นรกกระภูมิครับนรกกระภูมิ ร้านนี้ทำให้เราขับรถหลงไป ในซอยมาสมัยหัวเฉียวตามออกนะฮะ ต่อจะเจอ
เคยก่อนตามอยู่ไหนวะ
นั่นแหละก็ที่เราไปนั่นแหละ
บ้านอยู่ข้างนอกไปตามอยู่ไหนวะ
ก็ใกล้ๆนะ นี่มาอยู่ที่ของผม น่ากินมากๆครับ เห็นว่าคุณอ๋องจะไปกินสุกี้ที่ร้านเอี่ยมต่อนะฮะ โดยไม่สนใจชะตากรรมของคนในหอพักนะฮะ
หา
นุ่มฟันเลยนะ แต่แจ็คมาไม่ได้นะครับติดเรียนหรือติดหญิงก็ไม่ทราบนะฮะ เราไม่สามารถหาบทสรุปได้
ตอนแรกเราไปไหนครับติดตาม
เสาร์หน้าคงจะต้องเป็นหน้าที่ของคนอื่นครับว่าเสาร์นี้ผมโดน ยำตีนตลอดเวลาเลยครับว่าผมพาหลง นะฮะ เสาร์หน้าโอ้โหเสาร์หน้าคิดว่านกโล้นคงจะง่ายนะฮะทำความพันไปนะฮะ
ไปที่